ลูก
ลูกวอลันเทีย
เวอร์เรนเทีย
พ่อพ่อแดง
พ่อแดงนะครับนี่
นะครับ อันนี้แม่เขาขาวนะ
แม่ขาว
นะ
นะครับ ทำไมเขาถึงออกมาแดงครับอาจารย์ลูกเขา
แดงเพราะว่า พ่อของไอ้เบอร์สี่สิบตัวเนี้ยพ่อเขาเป็นโปรเจนีซักเซส
ครับ
สี่สิบทับศูนย์พ่อเขาเป็นสีเทาดำนะตัวเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้แสดงเรื่องของ
ครับ ครับ
pigment แต่ว่ายีนที่อยู่ในตัวเขาเนี่ยมีพิกมียีนของ pigment อยู่
ครับ
อ่าพอเราใส่งัวงัวแดงมันก็เลยได้แดงเข้มได้แดงทุกตัวนะครับ แดงเข้มอย่างนี้ทุกตัว
แม่นี้นะครับ
ครับ
โอ้ใส่คนละพ่อก็แดง ถ้าพ่อแดง
ครับ ใช่ถ้าใส่แดงนี่ได้แดงทุกตัวเลย
ครับ นี่นะครับ
เพราะว่าเขามียีนของ งัวเทาเทาดำอยู่
ครับ
พอใส่แดงก็เลยได้แดง
นี่นะครับลูกเขา
นะนั้นเวลาเราเลือกงัวก็ถ้าอยากจะได้ใส่แดงในแดงเนี่ยก็ต้องดูบางทีงัวขาวแล้วก็ต้องดูไปถึงพ่อเขาด้วย
ครับ
นะถ้าพ่อเขาเป็นงัวเทาดำมาเนี่ย โอกาสใส่แดงก็ได้แดงอยู่นะ
ครับ ก็ถือว่ามีโอกาสนะครับ
ครับนี่กับพี่เขาเนี่ย พี่เขาก็แดง พี่ตัวเล็กอ่ะ
อ๋อ พี่เขานะครับตัวนี้
ก็แดง
ถือว่าเป็นสายก็ถือว่ามีผลงานแล้วก็จะบีดได้ง่าย
ใช่ใช่ ไอไอแม่แม่วัวตัวเนี้ยมันมันดีตรงที่ใส่งัวเทาได้เทางัวแดงได้แดงงัวโบ๊ทได้โบ๊ทนะแม่เนี้ย
ครับ
อ่าได้ตามใจคนบรีดเลย
อ๋อ ครับ
อ่า
นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นหญ้าที่ช็อปมา
ที่ชอบมา
เป็นหญ้ากินนี
เป็นยาลูซิไอกินนี
กินนีนะครับ อันนี้ก็เป็นคอกที่บ้านเลยนะครับ ก็กินหญ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมครับอาจารย์
กินหญ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ คือพอชอบมาแล้วเนี่ยมันมันมันมีทั้งต้นทั้งใบปนกันมาฉะนั้นโปรตีนมันจะต่ำลง
ครับ
โปรตีนมันจะต่ำแต่ถ้าเราปล่อยให้เขากินในแปลงเนี่ยเขาจะกินยอดกินใบ
ครับ
โปรตีนมันจะสูง
ครับ
โปรตีนเนี่ยจะอยู่ที่ใบ
ครับ
เปอร์เซ็นต์โปรตีนสูงๆนะอยู่ที่ใบ
ครับ
ถ้าถ้ามีใบหญ้าไหนที่มีใบเยอะๆโปรตีนจะสูง
ครับ
หญ้าไหนที่มีลำต้นแก่ๆลำต้นเยอะๆโปรตีนจะต่ำ
ครับ
อืม งั้นพอช็อปมาแล้วเนี่ยโปรตีนก็จะลดลงแต่ถ้าเราปล่อยไปกินในแปลงเนี่ย
จะกินแต่ใบ
กินแต่ใบแล้วเขาจะอ้วนไวกว่ากินแบบนี้
ครับ อ๋อ
อ้วนไวกว่า งั้นไม่แปลกเลยงัวในแปลงใหญ่เนี่ย พอกินยอดกินใบ
ครับ
โปรตีนมันเลยสูง
ครับ
เขาก็จะอ้วนกว่าแปลงนี้ อยู่ที่เนี่ยตัดให้กินอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนนะไม่ไม่ขาดรางเนี่ยก็ไม่อ้วน
ครับ
เท่าแปลงแปลงปล่อย
อ๋อ ครับ
อืม
นี่คือเหตุผลนะครับ เหตุผลนะครับ
เดี๋ยวไปดูสภาพแปลงปล่อยอ้วนเหมือนกับขุนอาหารเลย
ครับ
นะ
มี หลายคนสงสัยว่าไม่เชื่อว่ากิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันอ้วน เหมือนฟาร์ม
ก็มันกินได้กินได้ทั้งทั้งวันทั้งคืนอะ
ครับ
แล้วก็เขากินยอดกินใบไงกินยอดกินใบในโปรตีนมันสูง
ครับ
นะ อะไรอย่างเงี้ยเราฉกมามันปนมีทั้งต้นเก่าต้นแก่ต้นอะไรเงี้ยปนๆกันมาเขาจะกินไม่หมดอะเหลือ
ครับ
พอพอบ่ายๆก็จะเหลือเยอะเลยเหลือก้านแล้วต้องทิ้งก้าน
ครับ
ทิ้งก้านอย่างโน้นแล้วต้องโกยออก
ครับ
โปรตีนก็จะไม่เท่ากับกินในแปลงหญ้า
ครับ นี่ก็คือยืนยันเลยครับ กิน
ครับ
ไม่มีอาหารเลยไม่มีฟางนะครับ
ครับ
หญ้าล้วนๆนะครับ
ก็วัวส่วนใหญ่วัวชุดนี้ถ้าท้องนะผมจะลงแปลงเลย
ครับ
นะเพราะอยู่นี่จะผอม
ครับ
<laughs> จะไม่อ้วน
อ๋อ อันนี้หมายถึงว่าเอามา
เอามาผสมเทียม
อ๋อ ผสมเทียม
ต้องการเอาน้ำเชื้อดีๆมาใส่
ครับ
พอติดท้องปุ๊บแล้วก็ลงแปลง
ครับ
ลงแปลงเดือนเดียวนี่ผิดตาเลย
ครับ
อ้วนตึ๊บ อยู่เนี่ยกินยังไงก็ก็สภาพนี้แหละ
ทั้งปีก็ไม่อ้วนใช่ไหมครับ
ครับไม่อ้วนนะแต่ก็อยู่สภาพนี้แหละ
ครับ
นี่เอามาจากเอามาจากแปลงนี่
อ๋อ นี่มาจากแปลงนะครับ
เอามาคลอดนี่
อันนี้มาคลอดนะครับ
เอามาคลอดนี่มาจากแปลงนี่เห็นไหมสภาพเขา
โอ้ เต็มเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะครับ
<laughs> เต็มเลย เนี่ยเอามาจากแปลงเนี่ย
อันนี้เอามาจากแปลงนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ต่างกันชัดเจนนะครับ
อ่า ฝั่งโน้นน่ะอยู่นี่มานานแล้ว
<laughs> อันนี้เพิ่งคลอดด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ยัง
นั้น ยัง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 
อ๋อ ลูกตัวนั้นไม่ใช่ของเขาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นั้นแม่ตาย
อ๋อ โอ้ นี่นะครับ ขนาดมาจากแปลงนะครับสมบูรณ์มากนะครับ
มาจากแปลง ไม่ต้องขุนอาหารเลย ตอนนี้เรามาอยู่นี่เราก็ให้กินหญ้านี่แหละเพราะว่าเราขุนอาหารไม่ได้หรอกถ้าขุนอาหารแล้วก็เดี๋ยวลูกจะโตมาก
พัน เดี๋ยวคลอดยาก
ทอดยากใช่ เนี่ยเต็มเต็ม
นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูหลังนะครับ มันเกี่ยวกับอะไรบ้างครับอาจารย์ หรือวัวทั่วไป ถ้าหญ้าพอปล่อยแปลงก็อ้วน
ก็ วัวมัน หนึ่งสุขภาพจิตเขาดี
ครับ
เขา มีสุขภาพจิตดีนะได้ออกกำลังกายได้เดิน นะเขาก็จะแข็งแรง
ครับ
อยากกินเมื่อไหร่ก็ลุกขึ้นมากิน
ก็ยี่
อยากนอนเมื่อไหร่ก็ได้นอน
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
นะครับอยากหิวน้ำก็เดินไปกินน้ำ
ครับ
ร้อนก็นอนเข้าร่ม อย่างเงี้ยเขาอิสระนะครับดังนั้นเขาจะ มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ อารมณ์จะดี
วัวไทยพื้นเมืองหรือวัวลูกผสมนี้ก็
เหมือนกันทุกอย่างถ้าเลี้ยงสภาพแบบนี้ก็จะแบบนี้แหละในอเมริกาในออสเตรเลียก็เลี้ยงแบบนี้
อ้วน
นะครับ
อ้วนแบบนี้เหมือนกันนะครับ
แบบนี้แหละผม
แสดงว่าไม่ได้เกี่ยวกับพันธุกรรม
พันธุกรรมก็ส่วนหนึ่งนะถ้าไอไอพันธุกรรมไอวัวขายาวๆ
อ่ะ ครับ
โครงสร้างใหญ่ๆเนี่ยไม่อ้วนอย่างนั้นไม่อ้วน นะไอที่ไปหาซื้อกันที่ที่ไปหาซื้องัวร้อยสี่สิบเซนขึ้นไปนะไออย่างนั้นนะคุณจะเลี้ยงแบบ
ปล่อยแปลงก็ไม่อ้วน
ขายาวๆพวกนี้เลี้ยงปล่อยแปลงก็อ้วนยาก
ทำไมครับอาจารย์
นะ ก็เป็นงัวโครงกระดูกใหญ่ไง
ครับ
งัวโครงกระดูกใหญ่เขาจะอ้วนจะโตจะอ้วนช้า
ครับ
นะเป็นเรื่องปกติเขาอยู่แล้ว นะแต่ถ้าเป็นบราห์มันเนี่ยพออยู่แปลงบราห์มันที่ไม่ใช่โคขายาวๆอย่างพ่อพันธุ์นะขายาวโครงสร้างใหญ่
ครับ ครับ
พออยู่แปลงแล้วมีปัญหา
ครับ
นะ แต่แต่อีกตัวหนึ่งตัวเตี้ยกว่า แต่มันหนา
ครับ
งั้นปล่อยแปลงได้มีปัญหาเลย
แล้วเราจะเลือกยังไงครับอาจารย์
มันเป็นตามสายพันธุ์เขานะ ตามมาตรฐานวัวบราห์มันเนี่ยเขามีมาตรฐานเขาอยู่อ่าอย่างอย่างทุกวันเนี้ย เป็นค่าเฉลี่ยกลางๆวัวปีหนึ่งก็คนจะสูงประมาณสักร้อยสี่สิบเซนประมาณนี้
ครับ
นะมาหาซื้อลูกวัวหย่านมแล้วให้สูงร้อยสี่สิบเซนเนี่ยเป็นไปไม่ได้
ครับ
นะพันธุกรรมเป็นแบบนี้เหมือนเหมือนเอาฝรั่งมาเทียบคนไทยนะ
ครับ
เออคนไทยอยากจะให้มันสูงร้อยเจ็ดสิบแปดสิบก็หายากนะ
แต่ ถ้าอายุเท่ากันนะนะครับ
เอออายุเท่ากันนะ
ครับ
อืมเขาเป็นตามตามสายพันธุ์เขาเป็นแบบนั้น
ครับ
งั้นจะเอาเกณฑ์อื่นๆมาตั้งว่าต้องสูงเท่านั้นเท่านี้ มันไม่ได้
แสดงว่าทุกวันนี้เขาก็เลี้ยงเฟรมกลางๆกัน
ก็มีมาตรฐานของสาย เต็มกลางๆแล้วงัวเลี้ยงง่าย
ครับ
เลี้ยงง่ายอ้วนง่าย
ครับ
นะครับปีครึ่งเนี่ยน้ำหนักเราขุนแล้วมันต้องได้ประมาณสักห้าร้อยอัพ
ครับ
นะไม่เกินประมาณปีครึ่งแต่ถ้างัวโครงใหญ่ๆเนี่ยขุนต้องโน่นสองปีขึ้นไปหรือสามปี
ครับ
นะเขาจึงจะได้ได้กล้ามเนื้อได้ได้น้ำหนัก
ครับ
มันเสียเวลาในการเลี้ยง
ครับ
นะแม้แต่วัวก็เหมือนกันวัวแม่พันธุ์เนี่ยถ้าตัวไหนสูงๆใหญ่ๆนะครับสูงๆใหญ่ๆเนี่ยก็ลูกห่าง
ครับ
ปล่อยแปลงก็ผอม
ครับ
เมื่อไหร่ลูกหย่านมสองเดือนสามเดือนจะเป็นสัตว์แบบนั้น
ครับ
แต่ถ้างัวเฟรมเฟรมเนี้ยลูกออกคลอดลูกมาแล้วประมาณเดือนสองเดือนเนี่ยเป็นสัตว์กับทุกตัวแล้ว
ครับ
ก็ต่างกันเยอะนะคนที่เลี้ยงวัวนะจะเข้าใจ
นี่ก็ถือว่าเป็น ครับ
คนเข้ามาใหม่จะยังต้องทำความเข้าใจ
ครับ <laughs> ต้องอาศัยเวลาหน่อยนะครับ
ใช้เวลา
อันนี้เป็นชุดหย่านมนะครับ
ยานมเพิ่งตีเบอร์
ตีเบอร์นะครับ ก็เหลือตัวผู้เหรอครับอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวตะผู้
นี่นะครับ
ตรงนี้ตะผู้
เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตัวผู้ราคาเท่าไหร่นะครับอาจารย์
เจ็ดหมื่นครับเจ็ดหมื่น
วัวแดงเจ็ดหมื่น
ครับ
นะครับ
เทาก็หกหมื่น
วัวเทาหกหมื่นนะครับ
ครับ
ถ้าตัวเมียก็เริ่มต้นที่แปดหมื่น
อ่าแปดหมื่นเทาแสนสองก็งัวเทาโบ๊ทอย่างนี้
วัวเทา นะครับ เทาโบ๊ทแสนสองนะครับ วัวแดงก็แสนห้า
โอ้หัวแดงก็แสนห้าอย่างนี้
นี่นะครับ ตัวเมีย
ตัวเมีย
ไปหมดแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่
ติดจอหมดแล้วนะครับ คือ
ก็จะมีรุ่นใหม่
ครับ
อ่ามีรุ่นใหม่กับรุ่นโน้นรุ่นโน้นยังมีอยู่อีกสองสามตัว
อ๋อ นะครับ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวค่อยเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ แล้วก็มีเพจนะครับ Facebook นะครับ ป่าลานฟาร์มนะครับ เดี๋ยวผมแปะในคลิปให้นะครับ
ก็ส่วนใหญ่แล้ววัวตัวผู้พอโตปีกว่าๆก็ไปหมดนะแต่ว่าช่วงนี้ก็ปกติแหละวัวยานมก็จะไปช้าหน่อย
เพราะว่า
ต้องรอประมาณสักปีกว่าๆเนี่ยพอเริ่มจะใช้งานได้เนี่ยก็หมดทุกครั้งแหละครับ
ครับ
เพราะว่าวัวตัวผู้เนี่ย ช่วงที่ไม่มีใครมาคัดไปนะเราก็จะไปไว้แปลงนู้น
ครับ
มีที่อยู่ของเขาอีกแปลงหนึ่ง
ฝั่งนู้นนะครับ
ทางนู้นครับแล้วแล้วก็ปล่อยกินยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหมือนกัน
ครับ
นะไม่ต้องเสริมอาหารเขาก็อ้วนอยู่นะ อ้วนสมบูรณ์อยู่แปลงนู้น
ครับ ถ้าได้ สิบห้าสิบหก เดือนขึ้นไปเนี่ยจะสวย
สวยแล้วก็ขายง่ายเลยเพราะใกล้จะใช้งานแล้ว
ครับ ครับ
ครับ
แต่ถ้ารุ่นหย่านมเนี่ย
อย่างนี้เขาจับแยกนมมาเนี่ยเขาต้องซุดหน่อยแล้วเพราะว่า
ครับ
เขายังกินนมอยู่เราจับแยกนมมาแล้วก็มาฝึกกินอาหารกัน
ครับ
ชุดนี้จะให้อาหาร
อ๋อที่จับมาหย่านมอะนะครับ
เราจะให้อาหาร ใช่ใช่ต้องให้อาหารเพราะไม่งั้นแล้วเขาจะจะซุดยาว
ครับ
เราต้องฝึกให้เขากินอาหารให้ได้ กินหญ้าให้เก่งแล้วก็ก็จะยืนอยู่ได้
ครับ
นะ
ก็ต้องเข้าใจสภาพวัวที่เลี้ยงหญ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
มานะครับมันก็จะ
ครับ ก็ต้องมาฝึกฝึกกันกินอาหาร
ครับ มันก็จะไม่สวยสมบูรณ์เหมือนที่เลี้ยงยืนโรงกินอาหาร
ใช่ อย่าง ใช่ใช่
นะครับ
อันนั้นเขากินอาหารกันตลอด มันก็จะสมบูรณ์ อ่าอย่างโน้นเขาก็มีอาหารกินไหมอย่างนั้นน่ะอ่า
ครับ
หย่านมมาเขาก็จะอ้วนสวย
ครับ
อืม
แต่ว่าโตแน่นอนเมื่อถึงอายุ
โตแน่นอนครับโตแน่นอน
นะครับ โตแน่นอนนะครับ แต่ก็ต้องรอใจเย็นๆหน่อยนะครับ
ใช่ใช่
แต่พอ
คือถ้าถ้าเอาไปเลี้ยงปล่อยแปลงเลยเนี่ยมันสามารถต่อยอดเดินต่อเดินในแปลงได้ทันที ไม่
ไม่มีสุดแล้ว
ไม่มีสู้แล้ว
ครับ
แต่ถ้าเอาแบบให้อ้วนๆไปเนี่ย ปล่อยแปลงสามเดือนแรกเนี่ยเดิน สะดุด กอหญ้าแหละ
ครับ
ผอม
มีปัญหาแน่นอน
<laughs> มีปัญหาแน่นอน
นะครับ
เดินสะดุดหญ้าแหละ
ก็เหมาะสำหรับเกษตรกรที่อาจจะไปเลี้ยงแบบไร่ทุ่งปล่อยแปลงอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ ใช่ครับก็ลูกค้าเราส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าลูกค้าเนี่ย
ครับ
ฐานที่กว้างที่สุดคือกลุ่มกลางๆงัวปล่อยงัวปล่อยแปลงงัวปล่อยทุ่ง
ครับ
นะงัวที่เป็นคุณภาพสูงๆเนี่ย ลูกค้าก็จะมีจำนวนน้อย เพราะว่าราคามันแพง
ครับ
งั้นป่าลานปลาเราเน้นกลุ่มกลางเราไม่ได้เน้นกลุ่มยอดยอดบน
อ๋อ ครับ เพราะว่ากลุ่มนายทุนเนี่ย
นะ
ถ้าแบบกลุ่มสูงหน่อยเขา เดี๋ยวผมเรียกนายทุนนะครับ
ใช่
เพราะเขาก็ไม่เล่นอยู่แล้ว
ถ้าก็มาเล่นเขาก็จะเล่น งัวที่ใช้น้ำเชื้อนอกแล้วก็อ้วนๆสวยๆเพื่อประกวดอย่างนั้นนะ
ครับ ครับ
กลุ่มหนึ่งนะอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
นั้นแต่ว่าเราเน้นกลุ่มกลางๆนะเกษตรกรกลุ่มกลางๆเอาไปเอางัวเราไปพัฒนา
ครับ
งัวของเขาเป็นงัวลูกผสมอะไรเงี้ยไปพัฒนาต่อยอด
ครับ
นะแล้วก็อยู่ในแปลงได้ นะโดยที่ไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องไปขุนอาหาร นะ
ครับ
แล้วก็ปรับโครงสร้างปรับ พันธุกรรมเขาอย่างนั้นของปลาลานนะเหมาะ
ครับ
นะแต่จะไปประกวดต้องเอาอีกเกรดหนึ่ง
ก็ ก็มีเหมือนกัน <laughs> เนี่ย
มีเหมือนกันอีกเกรดหนึ่ง นะไอ้อย่างนั้นก็คือราคาเหมือนเขาแหละ
ครับ
<laughs> ไอ้งั้นก็ราคาเหมือนเขา
ครับ
ก็คือราคาหลักหลายๆแสนเหมือนกัน
ครับ
อ่าอย่างนั้นก็
สู้ได้เหมือนกัน
สู้ได้เหมือนกันแต่ว่าเราจะทำไม่ไม่เยอะ
ครับ ครับ
นะเราทำไว้เพื่อประกวด
อ๋อ ครับ ก็มี มีหลายเกรดนะครับ
หลายเกรด
มีหลายเกรด
แต่ตัวที่ทำเงินแล้วอยู่ได้ก็คือเกรดนี้
เกรดทั่วไปเนี่ยนะครับ
ตัวทั่วไปนี่แหละครับ
ฐานลูกค้าก็เกษตรกรนะครับ
เกษตรกรครับ ไอ้ตัวนี้เอามามาเป็นตัวรับตัวอ่อน
อ๋อตัวนี้นะครับ เป็น
ตัวนี้
เป็นเล่ไหมครับอาจารย์
เป็นเล่ลูกผสมเล่ตอนนี้เป็นสัตว์ละ
ลูกผสม ครับ
เดี๋ยวเข้าช่วงหน้าหนาวถึงจะฝาก
ครับ
เราเก็บตัวอ่อนไว้
นะครับ
เป็นแม่ที่เราประกวดสายประกวดแล้วเก็บตัวอ่อนไว้
ครับ
ตัวนี้ก็เอาไว้ประมาณสัก ธันวาอากาศแห้งๆถึงจะผสม
อาจารย์ทำเองเลยครับ
ทำเองฮะทำเองแต่ว่าจ้างเขามามาฝัดไข่ให้
ครับ
เพราะว่าทุกวันนี้ก็เจาะไข่ ไอ วี เอฟ
ครับ
นะอันนั้นเครื่องมือมันจะสูงเราก็ไม่ได้ทำ แต่ก่อนเนี้ยทำ อี ที เราทำเองทั้งหมด
ครับ
นะทุกวัน อี ที ไม่ได้ทำกันแล้วทำ ไอ วี เอฟ กันแล้วก็จ้างให้เขามาเจาะ
ครับ
ไข่แล้วก็ ทำตัวอ่อนไว้เก็บไว้ในถัง
ครับ
พอมีเวลาเหมาะแล้วก็เอาไปฝากไว้ จุดประสงค์เอาไว้เพื่อประกวด
ครับ ก็เป็นอีกเกรดหนึ่งที่
แต่ถ้าจะซื้อก็ ก็ต้องราคาเหมือนเขา
แต่ก็ขายทุกตัว
ขายทุกตัว
<laughs> นี่นะครับ คนที่เลี้ยงผ่านมาเป็นสิบยี่สิบปีจะไม่มีหวงวัว
ไม่หวงครับ
รักทุกตัวปล่อยทุกตัว
ขายไปเดี๋ยว รักทุกตัวไปทุกตัวเดี๋ยวก็มีมาใหม่
ครับ อาจารย์ช่วยเล่าประสบการณ์อย่างนี้นะครับ คือแรกๆเคยหวงแล้วไม่ขายไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ครับอันนี้อันนี้คือเรื่องปกติของคนเลี้ยงเลี้ยงวัวเนี่ย พองัวสวย งัวราคาแพงจะเก็บมันไว้
มีมีคนมาให้ราคาด้วย
ไม่ให้ไม่ขายรักชอบ
ครับ แล้วแล้วพอจะขายนะครับอาจารย์
นะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปรู้ว่าเมื่อราคางัวลง
ครับ
เราจะรู้ว่าโอ้กูขายไปตอนนั้นก็ดีแล้ว
มันมันต่างกันมาก
เป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่างัว พอจำนวนวัวไปแตะที่ประมาณเก้าล้านตัวนี้ประมาณเก้าล้านตัวในประเทศไทยเราเนาะประมาณเก้าล้านจากสถิติของกรมปศุสัตว์บอกว่าประมาณแปดล้านเก้าล้านตัว
ครับ
จุดนี้เมื่อไหร่แล้วก็ถึงจุดนี้งัวจะลง
ครับ
นะทุกรอบเลย พอแตะแปดล้านเก้าล้านเนี่ยงัวจะลงมา ลงมาประมาณ สามสี่ ปีเนี่ย สามสี่ ปีถ้าใครใจไม่แข็งก็จะขายหมด
ครับ
ขาย ขายโละขายเข้าลงเชือดทุกอย่างขาย นะมันจะลงมาอยู่ที่ประมาณห้าล้าน
ครับ
พอห้าล้านจะเริ่มขยับขึ้นอีก
แพงขึ้นอีก
ใช่ใช่ครับ
ราคาเริ่มสูงขึ้นอีกนะครับ
ครับ ครับ
พอจะไปแตะแปดเก้าล้านก็ลงอีก
ลงอีกวัฏจักรมันเป็นแบบนี้แหละ
แต่มันก็จะใช้เวลาแค่
ประมาณสามปีสี่ปี
ครับ เป็นเป็นช่วง
จะเห็นว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ย คนที่ซื้อไปแล้วจะไม่ค่อยขายกัน
ครับ
นะหวงวัวมาก
ครับ
ไม่ขายครับ
<laughs>
<laughs> แล้วตอนนี้เป็นไง
รอดูนะครับ ตกใจจนลูกผสมขึ้นมาตัวละแสนสองแสนนะครับ
ครับนั่นแหละนั่นแหละลูกผสม
แถวอีสาน
ครับตัวหนึ่งแสนสองแสนสามแสน
ครับ
เห็นแล้วเป็นไปไม่ได้ยังไง
โอ้โหสู้
ครับ
เท่าวัวเลือดร้อยสวยๆเกรดดีๆเลยนะครับ
ครับใช่ ใช่ครับ
แต่ก็ไม่ขายนะครับบางคนน่ะ
ก็ ก็ต้องเลี้ยงก็ต้องเข้าใจเรื่องของตลาดด้วย
ครับ
ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องตลาดเนี่ย มันก็จะเป็นทำให้เราขาดทุนได้
ต้องเอาตังค์ด้วยนะครับ
ใช่ต้องเอาตังค์ด้วย
<laughs> แต่วัวไม่ไหวนะครับ
ตอนนี้แม่ไทยไอ้แม่พ่อไทยตอนนี้หลังตัวนี้หลังดี หลังตรงดี
พ่อไทยนะครับ
นี่แม่ขาวเหมือนกัน
แม่ขาว โอ้เหมือนตัวนู้นเลย
อันตัวนี้คือลูกไอ้ตัวนู้น แม่เนี้ยคือพ่อเทานี่ นี่
อ๋อที่ใส่พ่อเทา
นี่นี่นี่ พ่อเขาตัวนี้ไอ้กล้านี่
พ่อเขา อ๋อพ่อคือเจ้าก้านะครับ
เทาโบ๊ท
เทาโบ๊ทนู่นนะครับกินหญ้า
อ่าเขามีเลือดเทาโบ๊ทอยู่ฉะนั้นพอใส่แดงมันเลยได้แดงไง
ครับ
อ่านี่
นี่
แล้วก็ชั้นแม่เขาเนี่ยก็เป็นลูกของสี่สิบทับศูนย์
ก็มี
มีสายเทาโบ๊ทดำมาทั้งทั้งสองสองสายสองตัวเลย
ครับ ครับ
พอใส่แดงก็ได้แดงไง
สายแม่ก็ดำพ่อดำมาเจอ
ดำ อ่า ไอ้ตัวนี้โบ๊ทอีก
ครับ
อ่าตัวเขาไม่โบ๊ทนะแต่ว่าลูกออกมานี่ฮะ
ก็ได้ ครับ นี่นะครับ
แดงเข้ม
โอ้สวยนะครับ
ครับ
ก็เรื่องประวัติวัวก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ครับ ต้องดูพันธุ์ประวัติด้วยว่าสายเราเข้ามายังไง
ครับ
นะเวลาเราปรับปรุงพันธุ์ต้องดูพันธุ์ประวัติเนี่ยคือประโยชน์ของพันธุ์ใบเพดิกรี
ที่ต่างจากลูกผสมนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับเราสามารถสืบได้ว่าเหล่ากอเข้ามาเป็นยังไงสีเป็นยังไง
ครับ
ลักษณะกล้ามเนื้อเป็นยังไง จุดอ่อนจุดแข็งเป็นยังไงแล้วก็เราจะหาวัวมาแก้ นี่คือประโยชน์ของใบใบเพดิกรี
ครับ ครับ
นะไม่ใช่เอามาเอามาโชว์กันว่าเป็นพันธุ์แท้แล้วราคาจะแพง
ครับ
นะนั่นไม่ใช่ประโยชน์มัน
ต้องต้อง
นะผลพลอยได้
<laughs> ต้องดูใบนะครับดู
ใบมันเนี่ยคือหมายความว่าเราต้องเอามาใช้ประโยชน์มันคือเอามาใช้ในการปรับปรุงพันธุ์
ครับ
เอามาดูว่าสายเขาเป็นยังไง ลักษณะตัวนี้มีจุดด้อยตรงไหนพ่อเขามีจุดด้อยตรงไหนหาตัวไหนมาแก้
ครับ
นี่คืออันนี้คือ breeder ที่เขาจะต้อง
นี่คือ
ต้องแก้ไขงัวกัน
ประโยชน์ที่แท้จริงของใบ
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ไปนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในแปลงนะครับผม เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพาไปชมในแปลงนะครับ
สวัสดีครับ ผู้ใดสนใจครีมสูนเขางัวนะครับ ขวดละ สองร้อยสี่สิบ บาทรวมส่งนะครับ ขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณเจ็ดโตฮอดสิบโตนะครับ อายุกะเริ่มเฮ็ดตั้งแต่ห้ามื้อขึ้นไปนะครับบ่เกินสี่สิบห้ามื้อ แล้วก็มียาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับ คาร์โบมอก ขวดขนาด สามสิบ มิลลิลิตร ขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนัก สามร้อย กิโล ใส่ได้ทั้งพยาธิภายนอกภายในนะครับ เห็บเหากากเกลื้อน เหลือบไล่นะครับ งัวอายุตั้งแต่ยี่สิบมื้อขึ้นไปใส่ได้นะครับ งัวท้องอ่อนท้องแก่บ่มีผลนะครับ ใส่ได้นะครับ ขวดละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เงินโอนค่าส่งห้าสิบบาท เก็บปลายทางค่าส่งเจ็ดสิบบาทนะครับ แล้วก็มี ยาไล่แมลงนะครับ ดอม่านะครับ ขวดขนาดหนึ่งร้อยซีซีนะครับ ขวดหนึ่งผสมน้ำได้ ยี่สิบถึงสามสิบ ลิตรนะครับ ฉีดพ่นตามตัวงัวตามคอกได้นะครับ ขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่น้อง เงินโอนส่งฟรี เก็บปลายทางกับมีค่าส่งนะครับ เพิ่มอีก ยี่สิบบาทนะครับ สนใจติดต่อได้ สวัสดีครับ